อืมไม่ได้มีอะไรครับอากง ก็คือวันนี้ซากิม ซากิมเอาเอ่อเดี๋ยว
เนี่ยมาถวาย
อันนี้คุณโอกาส
ถวาย
ไว้เนี่ย
ฝากรวมครับ
ไว้ฝากดวง
สามตัวแรกอาจารย์เขียนไว้หน่อยเตรียมรวมก็ได้พระอาจารย์ รวมเลย
ไปค่ะเดี๋ยวดูให้
ดู
มาทางไหนเอาไปทางนี้
อากงครับคุณยิปซากิมเขียนเอ่อเชี่ยไก่รู้อะ ไปใส่กรอบแล้วเดี๋ยววันงานจะให้อากงเจิมก่อนแล้วให้เขาเคลียร์ ครับผม
ครับ ไม่เป็นไรไหม มีอะไรไหม
ก็จะมีเรื่องคานบน
เอาเลิกเหรอ
ไม่หนูจะหลังหลังหลังหล่อพระไปได้เลย
พระอาจารย์ขาถามข้ามรับมังกรค่ะ
เอ้ยเครื่องอยู่ไหน
ละเกหลัง
เครื่องตั้งอยู่นี่
อ๋อ
หล่อค่ะ
เห็นเห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เอาระยะ
ถ้าผมตั้งกล้องไว้ตรงนู้นได้ไหม
มา
ตรงนั้นมันจะเห็นไหม
ช่วงไหนพี่
ตรงไหนฮะ
ไม่ได้ผมตั้งเองครับ
หลังหล่อ
มีผ้าไหม
เพราะว่าช่วงต้นนะเราจะยุ่งยุ่ง
สามสิบพฤษภา
แล้วก็ขอขอ
เอาตรงครับ
เจ็ดพฤษภาได้เจ็ดมิถุนายน
คือแล้วถามว่าไอ้อากงครับไอ้ระเบียงอะครับที่เข้าแบบแล้วอะเทถ้าเทอันนี้เสร็จแล้วสามารถเทได้เลยหรือต้องรอเลิกครับ
เทต่อไปได้เลย ที่จะเทวันนี้เหรอ
ไม่ไม่หมายหมายถึงวันวันต่อไป
ต้องเชิญคุณมาหรือว่าเทได้เลย
มีอะไรอีกไหม ยก เว้น แท่น ฟ้า ดิน กับ แท่น บูชา ทุก จุด
ระเบียงมัน
ต้อง มา
ระเบียงชั้นสามมันชั้นสองมันมีแท่น
มีแค่มาข้อมูล ต้องเลิก
ก็
ต้อง
ต้องมา แท่นทุกแท่นครับ ว่า
พร้อมเทได้ยังพี่
เดี๋ยวทุกแท่น
พร้อมพร้อมเทได้ยัง ขอเลิกพระอาจารย์เลยจะได้มี ที่คะพี่
แท่นไหน
ระยะได้เลยค่ะ
เอาไหน
หลังจากนี้ไปได้เลยค่ะ
แท่นแท่นแท่น
เอาวันไหน
มาเนี่ยครับต่อจากนี้ได้เลยเพราะแบบมันเข้าเสร็จหมดแล้วครับ
ต่อจากนี้ได้เลย รอช่วงเวลา
สิบสองพฤษภา เอาเรียกเอาเรียก
วันนี้
ยอด
ยอด
เอาค่า ขึ้นไปนะ
ค่ะ พระอาจารย์ค่ะอ่าที่ที่ยอดเทียน พิเศษอะค่ะทั้งทั้ง
มา
ไอ้ แท่น
หู ออก ไม่ได้ จบ
เป็น
แม็กเคลียร์ไหม
ไม่มีอะไร อันนั้นเขาบอกเขาถามว่าจะได้หลังนะเอาบันไดถาม
โล
โลหมอ หา ที่ดิน ประกาศ ไปนะ อย่า รอ รี
อ๋อค่ะเพราะว่ามันมีที่ที่เขาจะให้ทำอยู่ค่ะอาจารย์ประมาณสองวัน
ตรงไหนอะ
กลับสู่ หงไล หมด
วันนี้พระอาจารย์หอเฮงฮุ่งเซียโจ้ท่านเมตตามาทำพิธีในการเท
แรกๆอ่ะ แกลงเร็วเพราะแกรู้ว่าอันนี้มือใหม่แกเขียนช้าลงรู้รู้อากงเขียนช้าลง
เทบ่อ มังกรนะครับผม บ่ มังกรนะครับแล้วก็อนุโมทนาแบบทุกๆท่านที่ได้ทำบุญ
ตอน
ปูนแล้วก็ทุกสิ่งสิ่งทุก
ตอนตอน ตอนวิ่งอ่ะจะแบบไม่ฝืนไงเพราะเคย
ทุกสิ่งของที่ในการที่ก่อบ่อมังกรนะครับผม
ที่เป็นน้าเล่าให้ฟังอ่ะเอาว่าไปก็ไปวะ
บ่อมังกรแห่งนี้นะครับจะเป็นบ่อมังกรที่
เออ
สีจังองค์หอสัตว์ท่านมี
เท้า
คำบัญชาว่าท่านจะ
มีก็เหยียบ
ให้หาแผ่นมาสลัก บทพระคาถาเพื่อให้จะเป็นบ่อน้ำมนต์พิเศษเพื่อต้องการให้คนมา
ร้อย จบ แล้วไปถ่ายให้
รับน้ำมนต์อันนี้ไปการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ
เจอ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  ไปถ่ายหน่อยถ่ายอะไรภาพ
นี่เลยไหมนี่เอาไปถ่ายอันนี้กล้องธรรมดาไปถ่ายตอนเท
ไปถ่ายตอนเทปูน
เอาเลยไปถ่ายตอนเทพูด
รับ การแทน มันหิม นะหิม
ไปสักที่แล้วเขย่าเขย่าเหล็กน้ำเด้อ เอาเหล็กกระทุงมาไหมนะ เอาเหล็กเสียบไหมนะแม่
ตรงนี้อยู่
เอ็ดยกขามาเอ็ดยกขามาใส่เดี๋ยวเขา ปล่อยลงกันสบายกัน ไปรับที่ให้เมีย ไปไประเบิดแล้ว
ทั้งหมดประมาณกี่คิวอะแม็ก
สองจุดห้าครับเฮีย
นี้เหรอครับ
ครับ
แล้วคันหนึ่งได้กี่คิวเนี่ย
หก หกคิวเต็ม
เอาแล้วที่เหลือ
นะครับ
แล้วถ้าเหลือไปทำไงเนี่ย
ไม่เราเราสั่งแค่สองจุดห้าคิวครับ
อ๋อ
เหลือต้องเทตรงนู้นตรงนี้อีกเยอะอยู่ครับในบ่อนี้แต่ว่าในส่วนนี้เราจะใช้แค่นี้ก่อน
วันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่ได้ดูไลฟ์สดแล้วก็อนุโมทนาทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับในการเท บ่อน้ำมนต์ของสิ่งแจ้งตั้งบ่อนะครับพระสันนิเสสันที่จะเป็น บ่อน้ำมนต์นะครับ บ่อมังกร แดงแดง ผมสู้นะครับเป็นบ่อบ่อน้ำมนต์นะครับในการ รักษาโรคภัยไข้เจ็บของสาธุชนที่ได้มาที่ ที่แห่งนี้นะ อย่างนี้นะครับผมสาธุนะครับอันนี้ขอปิดไลฟ์นะตอนนี้นะครับผมสาธุสาธุสาธุ